สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง YouTube มันสุกมากของผมนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดพังงาแล้วนะครับ ตั้งแต่วันศุกร์นะครับ ผมเดินทางไป ไม่สิวันเสาร์เดินทางไปจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็ รู้สึกว่าวันเสาร์อ่ะ เป็นวันแรกนะครับ วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยวันวันที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้นะครับ เป็นวันแรกที่ภูเก็ตเนี่ย ให้สามารถเข้าได้โดยที่ไม่ต้อง swab นะครับ ก็คือว่าใช้เป็น วัคซีนนะครับ ใบรับรองการฉีดวัคซีนนะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าสองเข็มหรือเปล่าเนี่ยผมก็ฉีดแบบแบบไขว้นะครับสองเข็มนะครับ ฉีดเรียบร้อยแล้วก็ยื่นพร้อมกับ บัตรประชาชนนะครับ ก็สามารถเข้าได้ โดยง่ายดายนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็ยังใช้ระบบนี้อยู่นะครับ เพิ่งเพิ่งเริ่มใช้ แต่ก็ในอนาคตไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีอะไรอัปเดตหรือเปล่านะครับ ก็ ตอนนี้ถ้าใครที่จะเข้า ภูเก็ตนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่อยากสวอปก็ถ้าฉีดวัคซีนครบแล้วตาม ตามสูตรที่เขากำหนดไว้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าภูเก็ตได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ใช่ต้องสองอย่างนะครับ ก็ลองเข้าถ้าใครจะไปนะ ใครใครจะไปเที่ยวไปอะไรก็ได้นะครับ วันนี้จริงๆแล้วผมเนี่ย มีแผนว่ากลับมาจากภูเก็ตแล้วก็ จะไปพาทุกคนไปไปไปเที่ยวป่า ไปเที่ยวน้ำตกนะครับ หลังจากนี้คอนเทนต์เราอาจจะเป็นส่องนกนะครับ ส่องนกส่องสัตว์ต่างๆ เท่าที่เราจะหาได้นะครับ แต่ตอนนี้วันนี้ก็ ฝนตกครับผม ไม่ได้นะครับ อันตรายนะครับ อุ้ย เข้าไป <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันถือว่าเอาความรู้เล็กๆนะครับ การเข้าจังหวัดภูเก็ตมา แนะนำให้ทุกคนฟังครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ